และสำหรับวันแรกของเทศกาลถือศีลกินเจนะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักในหลายจังหวัดค่ะโดยในปีนี้นะคะพบว่าแนวโน้มมีประชาชนงดบริโภคเนื้อสัตว์กันมากขึ้นเพราะนอกจากจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วนะคะยังส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
อาหารเจหลากหลายเมนู สีสันและหน้าตาดูไม่ต่างจากอาหารปกติ ถูกปรุงสดและจัดวางให้ผู้รับประทานอาหารเจสามารถเลือกซื้อนำกลับไปรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ แม่ค้าตลาดย่านเยาวราชบอกกับทีมข่าว True4U ว่าเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ มีเมนูหลากหลายกว่าปีก่อนๆ โดยแต่ละชนิดจะเน้นทำออกมาให้มีสีสันและรสชาติคล้ายกับอาหารปกติที่สุด แต่ยังคงยึดกฎของอาหารเจทุกข้อไว้ ซึ่งนอกจากไม่มีเนื้อสัตว์แล้ว ยังนำผักสดหรือวัตถุดิบต่างๆ เพิ่มให้อาหารเจเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย ส่วนลูกค้ามีทั้งคนเก่าและหน้าใหม่ ต่างเลือกซื้ออาหารเจเมนูที่ชื่นชอบ และเมนูที่มีรสชาติอร่อย ซึ่งจะได้รับคุณค่าทางอาหารไปพร้อมๆกันด้วย
ของเราขายดีทุกตัว แล้วก็สินค้าที่อยากแนะนำมีอีกสองตัว เป็นโปรตีนเกษตรผัดพริกขิง แล้วก็เห็ดสวรรค์ โปรตีนเกษตรเราจะกรุบกรอบ แล้วก็จะรสชาติกลมกล่อม มีเผ็ด มีเค็ม มีหวาน เป็นเทศกาลหนึ่งอย่าง แล้วก็บางคนทานด้วยจิตใจ คือต้องการให้ร่างกายสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็จะมีการไปเข้าโรงเจ
ย้อนกลับไปเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้ประกอบอาหารเจ มีหลายชนิด ทั้งที่นำมาใช้โดยตรงและที่ใช้ทดแทนสิ่งที่ห้าม อาทิ ข้าวกล้องใช้แทนข้าวขาว โปรตีนเกษตรใช้แทนเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น ปลาเค็มเจ หมูสเต็กเจ ลูกชิ้นเจ และผักสด เช่น เห็ดหอม เห็ดหูหนู เห็ดฟาง หัวไชเท้า กะหล่ำปี ผักกาดขาว ถั่วงอก ถั่วลันเตา และกวางตุ้งสามารถนำมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในการประกอบอาหารเจแต่ละชนิดได้
เมนูตัวใหม่เหรอคะ ก็มีนะคะ มีหมูสะเต๊ะก็มีนะคะ หมูสะเต๊ะนี่ทำมาจากโปรตีนนะคะ โปรตีนถั่ว
จากหลักสำคัญของการรับประทานอาหารเจ ผู้ปฏิบัติมุ่งถือศีลโดยละเว้นบริโภคเนื้อสัตว์ อาหารรสจัด ผักที่มีกลิ่นฉุน รวมถึงนมเนย จนปัจจุบันถูกปรับเข้าสู่กระแสการรักสุขภาพ ทำให้อาหารเจได้รับความนิยมขึ้นทุกปี นอกจากจะรู้สึกอิ่มบุญแล้ว สุขภาพร่างกายยังได้รับประโยชน์จากการทานอาหาร ที่มีทั้งผักผลไม้และธัญพืช ซึ่งช่วยให้ย่อยง่ายแล้ว และยังเป็นกากใยชั้นเลิศ ที่ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี อีกทั้งยังช่วยขับของเสียและสารพิษที่ตกค้างออกจากร่างกาย
บ้านแฟนเนี่ยเป็นคนจีนหมดแล้วเราก็ต้องทานด้วยทุกปีอะค่ะ คือเราก็ไม่ไม่ถือมากนะแบบถือมากเนี่ยต้องนุ่งขาวห่มขาวแล้วไปลงเจเราก็ขึ้นได้ขึ้นว่าไม่ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์ห้ามไปกับเหมือนในวันเทศกาลนะคะ แต่นี้การพัฒนาการมันดีขึ้นน่ะรสชาติอาหารอะไรอาหารเนี่ยทำมาดัดแปลงให้เหมือนกับ เหมือนของที่ว่าไม่ใช่เจอะค่ะ
ตลอด เก้า วันของการถือศีลกินเจ เป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติตามศีลสามข้อใหญ่ คือเจที่ปาก ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดจายุแหย่ส่อเสียด เจที่กาย ไม่ประพฤติชั่ว ไม่ฆ่าสัตว์ และเจที่ใจ ไม่คิดชั่วร้าย ไม่คิดไร้สาระ และต้องมีสมาธิ จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ สุชาดาสิริคง True for You รายงาน